ครับต่อไปจะเป็นการสาธิตการนวดแก้อาการโรคลม บิดแขนนะครับอาการโรคลมบิดแขนเนี่ยเป็นอาการที่เป็นต่อเนื่องมาจากโรคลม มือตายเพราะว่ามันเกิดจากกล้ามเนื้อปัตตะคาดอกนะครับเกิดจากกล้ามเนื้อปัตตะคาดส่วนอกเนี่ยมันเกิดการหดเกร็งแล้วมันมันหดเกร็งปุ๊บเนี่ยมันก็ตึงนะครับบริเวณบริเวณกล้ามเนื้อส่วนส่วนที่ชิดกับ รักแร้พอมันตึงมากๆเข้าเนี่ยมันจะดึงบริเวณกระดูกต้นแขนตรงบริเวณหัวไหล่เนี่ย ดึงมากๆเข้าเหมือนเชือกดึงนะครับมันจะบิด นะครับกระดูกจะโดนบิดเข้ามาโดยไม่รู้ตัวซึ่งจะเกิดกับคนที่ทำงานลักษณะยกของนะครับ ประจำประจำหรือคนที่ทำงานใช้หัวไหล่มากจนกระทั่งกล้ามเนื้ออกตรงส่วนนี้นะครับมันจะตึงแข็งมากเป็นเส้นแล้วจะทำให้แขนเนี่ยบิดเข้ามาโดยไม่รู้ตัวซึ่งจะทำให้ เอามือไพล่หลังเนี่ยได้น้อยลง ซึ่งถ้าว่าทิ้งไว้เรื้อรังก็จะกลายเป็นลมไหลติดแล้วลมไหลตายไปได้ นะครับทีนี้วิธีการรักษาอาการโรคลมบิดแขนเนี่ย เราก็จะนวดพื้นฐานคล้ายๆกับโรคลมมือตายก็คือเราจะนวดเส้นนะครับเส้นกลางแขนก่อนนะครับสามนะครับ ถึงห้าเที่ยวนะครับ ใช้เวลาสามถึงห้าเที่ยวนะครับพอเราได้เส้นเส้นแรกแล้วเนี่ยเราก็จะมานวดแนวนิ้วก้อยนะครับ แนวนิ้วก้อยก็ จะได้ทั้งนิ้วก้อยกับนิ้วนางไปในตัวนะครับกดแล้วก็ยืดเข้าไปกดแล้วก็ยืดเข้าไป นะครับ กดแล้วก็ยืดเข้าไปนะครับสามถึงห้าเที่ยวเสร็จแล้วเราก็จะมานวด แนวเส้นนิ้วหัวแม่มือนะครับ กับแนวนิ้วชี้นะครับ เราจะกดแล้วก็ยืดเข้าไปก็จะได้ทั้งสองเส้นนะครับในเวลาเดียวกัน นะครับ สามถึงห้าเที่ยวพอเสร็จแล้วสามเส้นนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการนวดบริเวณใต้ท้องแขนนะครับใต้ท้องแขนจะมีอยู่เส้นเดียวตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือเราเอามือด้านนอกวางแล้วก็วางนิ้วอีกนิ้วหนึ่งกดซ้อนแล้วกดยืดออกมานะครับอย่าให้โดนกระดูกแขนนะครับ เพราะถ้าโดนกระดูกแขนนะผู้ถูกนวดจะเจ็บนะครับเราจะกดค่อยๆยืดกล้ามเนื้อบริเวณท้องแขนออกมานะครับ ให้นวด สามถึงห้า เที่ยวนะครับพอเสร็จแล้ว สามถึงห้า เที่ยวเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการนวดนะครับ บริเวณ จากหัวไหล่นะครับแขนด้านหลังนะครับกดแล้วก็ยืดลงมานะครับ ลักษณะเหมือนเราคลายกล้ามเนื้อนะครับแต่เป็นการยืดกล้ามเนื้อแขนด้านหลังนะครับ สามถึงห้า เที่ยว พอเรานวดเสร็จแล้วเราก็ ยืดกลับมานะครับ สามถึงห้า เที่ยวเหมือนกัน เป็นการยืดกลับมา สามถึงห้า เที่ยวพอเสร็จแล้วเราก็มาคลายกล้ามเนื้อแขนด้านหลังนะครับจุดนี้ นะครับแขนด้านหลัง แล้วนวด สามถึงห้า เที่ยวพอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ ขึ้นมาทำการ นวดบริเวณช่วง หน้ารักแร้นะครับก็คือเราจะเอาเส้นข้างในก่อนนะครับก็คือเอามือวางนะครับวาง แล้วก็ยืดลงมาบริเวณจุดที่อยู่ใต้รากขวัญนะครับหรือใต้ไหปลาร้านะครับ ชิดกับกระดูกซี่โครงซี่ที่หนึ่งนะครับ สามถึงห้าครั้งเสร็จแล้วเราก็จะมานวดจุด ที่แก้อาการลมมือตายนะครับ นะครับเรากดลงไปก่อน เป็นการกดลงไปลึกแล้วก็ยืดขึ้น นะครับสามถึงห้าครั้งเหมือนกัน พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาเจอเส้นนี้ซึ่งเป็นเส้นที่สำคัญนะครับ เราจะ ต้องยืดก่อนเพราะว่าตัวนี้เราจะทำการไม่ได้เพราะว่า เนื่องจากว่าตรงนี้มันจะตึงจะทำให้ปิดช่องตรงนี้ เราก็จะทำการยืดเส้นนะครับเส้น ใต้กล้ามเนื้อปัตตะคาดอกตรงนี้นะครับตรงบริเวณใต้รักแร้เอามือวางซ้อนเข้าไปนะครับแล้วก็ดึงขึ้น นะครับยืดขึ้น จุดที่สองกดแล้วก็ยืดขึ้น นะครับ สาม ถึงห้าครั้ง พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการยืดบริเวณกล้ามเนื้ออกนะครับส่วน ส่วนนี้นะครับจนกระทั่งถึงบริเวณหน้ารักแร้นะครับเราวิธีการก็คือกดยืด ไปทางหัวไหล่นะครับกดยืดไปทางหัวไหล่ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรากดแล้วนะครับมันยังตึงอยู่นะครับก็ให้เรากดในจุดนี้เพิ่มเข้าไปอีกเอาลึกกว่าเก่านะครับ กด เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำการ กดบริเวณจุดจุดที่เป็นเกาะต้นเกาะปลายของกล้ามเนื้ออกนะครับก็คือ เราใช้มือวางแบบนี้นะครับมือวาง เราใช้อุ้งมือนะครับเราใช้อุ้งมือ กดลงไป ให้ลึกที่สุดแล้วก็แตะกล้ามเนื้อแล้วยืดนะครับ เป็นการยืดกล้ามเนื้ออก ในส่วนปลายนะครับเข้าไป กดอย่างเงี้ยประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะครับ พอเรากดไปแล้วเนี่ย ผู้ถูกนวดจะรู้สึกว่า กล้ามเนื้ออกคลายตัวแล้วก็กระดูกแขนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกสบายขึ้นเพราะว่ามันโดนดึงกลับนะครับกลับไปสู่ทางเดิมของเขานะครับ ครับทีนี้เสร็จแล้วเนี่ย กรณีที่ เราดึงแล้วมันไม่ไปเนี่ยก็แสดงว่า อาจจะมีโอกาสที่ว่ากล้ามเนื้อบริเวณสะบักตัวนี้นะครับ ส่วนหลังเนี่ย อาจจะดึงนะครับเราอาจจะใช้วิธีช่วยยืดส่วนนี้ช่วย นะครับช่วยยืดส่วนนี้ นะครับยืดเพื่อให้ กล้ามเนื้อบริเวณแขนด้านหลังนะครับหรือปัตตะคาดแขนด้านหลังเนี่ยคลายตัวนะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะมาเราก็จะมาทำการเช็คว่าจุดนี้ถ้าสมมติว่าอาการที่มันเป็นเส้นแข็งๆตรงนี้หลุด คือไม่ตึงแล้วก็แสดงว่าตรงนี้จะดีขึ้นแล้วเราก็จะมาทำการนวด บริเวณจุดฝ่ามือนะครับ จุดฝ่ามือนี่เราจะทิ้งไม่ได้เลยนะครับเพื่อเป็นการ ให้ลมที่เป็นพิษที่มันเกาะอยู่บริเวณหัวไหล่ ระบายออกมานะครับ กดนะครับ สามถึงห้า ครั้ง เหมือนกับที่เรานวดแก้อาการลมลมมือตายนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลาย คลายหลังมือเขานะครับ คลายหลังมือเขา แล้วก็ดึงนิ้วนะครับ ดึงนิ้ว พอดึงนิ้วเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มากดที่บริเวณจุด สร้อยข้อมือนะครับ เพื่อเป็นการไล่ลมที่เป็นพิษออกทางปลายนิ้ว นะครับ ทำสามถึงห้าครั้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ให้ผู้ที่ถูกถูกนวดเนี่ยลองดูว่าแขนเขาเนี่ยมันดีขึ้นไหม ถ้าสมมติว่าเขาบิดแขนแล้วเขาไม่มีอาการเจ็บปวดอีกนะครับ ก็แสดงว่าอาการโรคลมบิดแขนก็จะดีขึ้น และจะทำให้เขาเนี่ยหายใจได้คล่องตัวขึ้นนะครับ วิธีการ